แล้วก็ ตอนนี้ ต้องทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สเตรสมากแล้วก็ถ้า ซ้อมที่นี่ใช่ไหมครับมัน ทุกอันก็คิดไม่ออกแล้วก็ผมจะไปข้างนอกแล้วก็คิดว่าต้องทำยังไงบ้าง
เรื่องแบบตอนเรียนเดีย นี่อันนี้นี่
มันน้อยจังแล้วก็ยังไม่เสร็จครับ แล้วก็คิดก็ไม่ออกครับแล้วก็สเตรสมาก แล้วก็ จะ อยู่คนเดียวครับเพราะว่า หัวร้อนด้วย
อ้าว ก็ซ้อมอยู่
อะไร
ก็ซ้อมอยู่นะ
อะไรงู
ก็ซ้อมอยู่ ก็ซ้อมอยู่นะ
ก็นี่ไงก็นี่ไง
ทำไมอ่ะไปไหน ก็ซ้อมอยู่นะเนี่ย อยู่นั่นแหละว่าแต่เล่นกัน
เล่นอะไรเมื่อกี้นี่ทำนี่เลย
ก็เห็นก็นั่งซ้อมอยู่ น้องเป็นอะไรน้องเครียดอยู่
ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าทุกคนก็ซ้อมอยู่อะไรเงี้ยก็พยายามซ้อมอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะว่าอะไรอะไรเงี้ย แต่ทุกคนก็งงๆไปสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็พอจุนวอนมาแล้วก็ น้องก็แบบก็คงอยากจะ ออกไปพักผ่อนละมั้งแบบขอเวลาอยู่กับตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็คงกดดันก็คงเครียดด้วยอะไรเงี้ยเพราะตัวเองก็เป็น leader แล้วถ้ามันออกมาไม่ดี มันก็ ส่วนหนึ่งก็ความรับผิดชอบของน้องอะไรเงี้ยน้องก็อาจจะคิดในส่วนตรงนี้
ปึ๊ก โอเค ปึ๊ก ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก มันจะเป็นตามจังหวะตึงตึงตึงแล้วปึ๊บ
กินน้ำคืออะไรนะครับพี่ พักก่อนพักก่อนเหรอครับ
ยากเนาะ ไม่รู้ ต้องทำอะไรต่อ ใช่ไหมจีซี ขอกินน้ำด้วยได้ป่ะ
ทุกคนคะ เราเห็นว่าทุกคนอ่ะดูเหนื่อยมากแล้ว mission เนี้ยเป็น mission ที่ยากมากๆใช่ไหมยากมาก เราก็เลยอยากจะช่วย ทั้งจุนวอนแล้วก็ทุกคน ก็คือเราอยากจะเพิ่ม leader ให้อีกหนึ่งคนค่ะ
ก็คือ
น่าจะรู้แหละว่าใครเนาะ คน leader คนที่5นะคะขอมอบให้เจสซี่ค่ะ
ว้าว Nice. Yes.
วันนี้พอรู้ว่า JC ได้มาช่วยเป็น leader อีกคนนึงอ่ะเราก็สบายใจมากขึ้นแล้วว่ามันจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ต้องมี leader สองคนจริงครับ
สู้ครับทุกคนต้องทำให้ได้ ตั้งใจ
แล้วก็วันนี้พอ มี JC เข้ามาเราก็ทุกอย่างมันก็เริ่มเป็นระบบมากขึ้นอะไรเงี้ยหลังจากที่น้องอาจเวลา Joonwon เป็นคนพูดเวลา สอนท่าพี่ๆอะไรเงี้ยอาจจะสื่อสารกันลำบากหน่อยพอมี JC อะไรเงี้ยมันก็ง่ายขึ้นต่อการที่จะแบบว่าสื่อสารกันหรือว่าอยากจะบอกอะไรกันอะไรเงี้ย
More comfortable ครับเพราะว่า พี่เจสซี่มาช่วยครับเพราะว่าพี่เจสซี่เก่งแล้วก็เป็น main dancer ใน Flex ครับ
ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าไปดูคลิปแบบคลิปเต้นอะไรเงี้ยเราจะได้แบบว่า มีท่าในหัวเยอะๆจะได้แบบมาใส่ในเพลง
วันไหนครับ
คิดว่า
วัน
ไหนบ้าง
ต้องนัดวันนัดมา
ทุกวันเลย
อาทิตย์หน้า
จันทร์พุธศุกร์
ได้
ก็ รู้สึกว่าพร้อมกันมากกว่าวันก่อนๆครับเพราะว่าวันก่อนเนี่ยเหมือน พอแบบเพิ่งคิดท่ามาพอเอามาแบบ adapt ใส่กันมันยังแบบไปกันไม่ค่อยได้แต่ว่าพอเริ่มที่จะ แบบจูนเข้ากันเรื่อยๆมันก็ท่าเริ่มแบบปฏิปต่อกันได้แล้วครับ
ท่าเต้นของใครที่ถูกเอาไปใส่ในเพลงมากที่สุด
น่าจะเป็นของ Khupt ครับเพราะว่า พอเราเอา Khupt มาเป็นหัวมันก็เลยแบบปรากฏว่ามันจะต้อง continue ก็เลยแบบได้ใช้ท่าของ Khupt เยอะแต่อาจจะปรับเปลี่ยนในอนาคตครับอันนี้ก็ยังเป็นช่วงทดลองอยู่
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเพื่อนจะเอาแบบท่าเราไปใช้อย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าแบบเอาท่าเราไปใช้เดี๋ยวเราก็จะสอนท่าที่เราคิดมาให้อะไรอย่างนี้
5 6 7 8 เอาใหม่
ตอนนี้ท่าเต้นที่อยู่ใน EP นี้มันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบครับแล้วก็มันยังไม่จบเลย
พวกเราทุกคนตั้งใจมากๆอยู่แล้วนะครับทั้งคิดท่าเต้นพยายามจะคิดท่าแล้วก็พยายามที่จะซ้อมให้มันออกมาได้ดีที่สุด
ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาดีแค่ไหนแต่คิดว่า จะทำให้ทุกคนเนี่ยแบบว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ช่วยแชร์แล้วก็ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ 근데 저는 랩도 할 수 있을 것 같아요. 제가 봤을 때.
하려고?
네.
그리고 아까 얘기했듯이 첫 소절이야.
แล้วก็ที่บอกไปแล้วก็คือ Khupt อยู่ในท่อนแรกถูกปะ
내가 왜 너 선택했냐면은
ถ้าเขาบอกว่าทำไมเขาถึงเลือกคุป
일단 이것도 있어.
이미지?
아니, 얼굴.
ข้อเหตุผลข้อหนึ่งก็คือ image
얼굴도 있고. 잘생겼다는 게 아니고 그러니까 좀 사람들이 편안하게 볼 수 있는 그런 이미지 같은 네가.
คือ image ที่แบบพอคนมองแล้วแบบเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบสบายสบาย
지금 너가 가지고 있는 이미지 있잖아.
แต่ว่าตอนเนี้ยมอนมีแบบ image ของตัวเองใช่ไหมแบบว่าบุคลิกลักษณะของตัวเอง
약간 이렇게 날리는 이미지?
เป็นแบบว่าขี้เล่นขี้เล่นนิดนึง
그런 이미지로 난 했으면 좋겠어.
อยากให้แรป part นี้โดย image แบบนั้นนะคะ
그럼 내가 그냥 딱 지정을 해줄게. 너가 두 번째, verse 2 도입 부분이야. 시작 부분.
ก็คือเขาก็เลยจะให้เป็นท่อน verse 2ที่เป็นท่อนเข้าของ verse 2อะค่ะคือ verse 2มันจะมี2 part ก็คือเป็น part แรก
근데 몬한테서는 그러니까 그런 느낌을 못 낼 것 같거든.
ก็คือคนอื่นน่าจะไม่สามารถ
이때까지 여기서 이제 연습하고 그랬던 이미지가 있어서 그런지는 모르겠지만, 나는 네가 이 파트를 했으면, 그러니까 이 부분이 조금 더 길단 말이야. 그리고 약간
เขาก็เลยมองว่าเออเนี่ยแหละเป็นมอนที่มันเหมาะที่สุดกับ verse แรก
근데 나는 그 이미지를 바꿨으면 좋겠어.
แต่ว่าเขาอยาก
이 노래에 서.
ว่าให้ในเพลงนี้เขาอยากให้เจแบบเปลี่ยน image นั้น
그러니까 무슨 얘기냐면, 그러니까 verse는 파트 두 개씩 있거든.
ก็คือ verse อะค่ะมันมีสอง part เอ้ยสอง part verse หนึ่งมันมีสอง part verse หนึ่งมันมีสอง part
그러니까 첫 번째 verse에서 도입 부분, 시작 부분.
ก็ verse แรกอะค่ะจะมีช่วงที่ท่อนเริ่ม
그리고 두 번째는 그 빌드업 부분.
แล้วก็จะมีช่วง build up ก็คือ verse แรกมันจะแบ่งเป็นสอง part ก็คือเป็น part เริ่มกับ part ต่อคอรัส
어차피 코러스는 다 같이 할 거야.
แต่ว่ายังไงท่อนคอรัสร้องพร้อมกันทุกคน
나는 네가 2절에 2절 두 번째 파트를 했으면 좋겠어.
ก็คือ verse 2เหมือนกันก็แบ่งเป็นสอง part เขาก็เลยมองว่าเจมอะถ้าทำเป็น verse 2 part ที่สองน่าจะดี
Leader ใน mission นี้ก็คอยมาแบบ support เขาอย่างมากก็ support น้องๆอะไรอย่างเงี้ยคอยให้กำลังใจเขาต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไง